มาแข่งเว้ากันเว้าเรื่องนิมิตกับอะไร พอเป็นไว้แต่จะได้นิมิตตะกี้ก็จะไม่เป็นอย่าง คือเรามาสอนอยู่ในนี่ สมัยรุ่นท่านเจ้าคุณยอดเพิ่นเปิดใหม่ๆนี่สิเนาะ อันกรรมฐานก็มีแต่ผีบ้าทั้งหมดเอามาเข้ากรรมฐาน จากฟ้อนจากลำจากไปสั่งมีหมดก็ได้ จนเอาไปเข้าโรงพยาบาลก็มีคำสอนนั่นแหละก็บ่ได้ มันหลาย ไปสอนนั่นใส่ก็มันนักเป็นได้พักนะ ว่าบ่คือว่าได้ง่ายได้บอกให้เป็นนิมิตก็เป็นข้าวเดียวนึง คู่มือนี่ แสดงว่าคนบ่เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติปานใด สาขึ้นว่าในใจตัวพระเจ้าผู้สอนนี่ดอก ตัวพระเจ้าผู้สอนนี่ก็พยายามเอาของตัวพระเจ้าอยู่ ก็พยายามสอนพยายามแนะนำ ก็ลังเทื่อก็อยากให้มันเป็นนิมิตเป็นอย่างกันมันไผ่บ่พอสิเป็น บ่พอสิเห็น สั้นฟ้าสั้นสวรรค์บ่พอสิเห็นสวนดอกไม้ดอกไม้อันใด ก็ย่ามันแต่ว่าขอให้ได้เห็น นั่นครูก็เลยมาตัดสินใจเจ้าของว่าเอ้าเป็นบ่เป็นแนวใดบ่แนวก็ขอให้มันได้เฮ็ด เขาให้ไปแล้วขอให้ได้ไป แต่ว่ามาก้ม กราบลาหลวงพ่อพระน้องเรื่องนี้ว่าเขาสิเอาไป อำเภอนาแก่ บ้านของมันหนองสังเนาะ มันหนองสัง ไปปฏิบัติอยู่หันสิบมื้อ เริ่มเขาสิเริ่มแต่มานี่ไปหาฮอดวันที่เศร้า สอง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 เจ็ดหรอเศร้าหกเนาะ วันที่เศร้าหก อันนี้การไปปฏิบัตินี่ไปสอนโดยมากไม่แต่พระแต่เณรเลย พระเณรนักเรียนนักศึกษาทั้งหมดคือ พระเณรตัวน้อยเท่านี้ละ มันก็ดื้อ ก็มี ดีก็มีแต่คนเฮานี่ค่ะมันเห็นหลายล่ะ